ตรงนี้คือสต็อกโฮล์ม โบสถ์ตรงโน้นไอ้นี้ hotel Scandic Hotel รถราง หน้าโอเรน ไอ้ตรงที่เป็นตัว TJ นี่คือทางลง รถไฟใต้ดินหรือว่ารถ pendeltåg รถออกไปต่าง สถานี รถรางคันนี้มันจะไปแบบช้าๆ ถ้าซื้อแบบตั๋วแบบเป็นเดือน มันก็จะใช้กันได้ คือลง รถขึ้นเรือก็ ใช้กันได้ อันนี้โบสถ์ที่เราเห็นเมื่อวานเนี้ย วันนี้อากาศดีหน่อย แดดออกมาน้อยนึง คือคนบางตา จะว่าไปก็มัน นี่เห็นไหม รถรางมันก็จะมาจาก รถคันนี้มันจะไป ที่สวนสนุกแล้วก็ไปสวนสัตว์ แบบนั่งดูวิวช้าๆไปแบบคล้ายๆเป็นรถ ราง แต่ว่ามันก็ทันสมัย อันนี้คือคนบางตาช่วงนี้ พูดถึงความจริงก็ไม่อยากจะมาเที่ยวหรอก แต่มันคือมีเรื่องจำเป็นต้องมาก็เลย มาก็เลยมา แวะดูหน่อย อะไรอย่างเงี้ย ถ่ายรูปสวยๆ มาให้คนดู เพราะว่าถ้าเป็นหน้าปกติอะ คนจะเต็ม คนหลายคักโพด บ่เป็นตาเที่ยว คือเฮาป้องกันตัวเอง ป้องกันตัวเองก็มา เที่ยวได้เฮาก็ ระวังตัวเอาเนาะ ถ้ามาตอนคนหลายๆจั่งซั้นมันจะเป็นตาย้าน อันนี้รถบัส รถบัสกับรถรางสามารถแล่น เลนเดียวกันได้จั่งซี้นะ วิถีคนทำงานเขาเห็นไหมเขาเช่ารถไอ้นั่น สกูตเตอร์ หรือว่าจะ ขี่เที่ยวเล่นหรือว่าจะขี่ไปทำงาน สามารถ จ่ายตังค์ไม่รู้ไม่เคยใช้ แบบคงจะจ่ายทางอินเทอร์เน็ตมันมีที่สแกนแล้วก็ อันนี้คือห้างโอเรนจ์ ที่เข้ามาดูพวกของเมื่อวานเนี้ย ซอยเดินไปเมืองเก่า เช้าๆ แดดบ่ออกปานใดมื้อนี้แต่ว่าอากาศดีกว่ามื้อวานอยู่ มื้อก่อนอยู่ เพราะว่ามื้อนั้นฝนตกทั้งครึ้มทั้งฝนตกมื้อนี้อากาศดีอยู่ ก็เลยบ่มีคนก่อนจะกลับบ้านก็เลยแวะมาถ่ายรูปให้เบิ่งจักหน่อย โรงแรมโบสถ์ ทางนี้ก็เป็นโรงแรมเป็น ตรงนั้นเป็นโรงละคร คือจะมาให้เบิ่งต่อจากมื้อก่อนหันทางนี่ตรงนี้มาจริงเข้าไปอีกนึงมันจะเป็นวังของมหากษัตริย์ อันนี้เป็นตึกของรัฐมนตรีคล้ายๆทำเนียบขาวจั่งซี้บ่ตรงนี้ตึกเก่าๆสถาปัตยกรรม สะพานตรงนั้นน่ะรถไอ้เพนเดโทกที่เขาสิกลับบ้านน่ะผ่าน ตรงนั้นคือที่วิวตรงนั้นก็งาม ลอดประตูอันนี้เข้ามาจะพาเข้าไปเบิ่งวังเก่าวังใหม่แต่ว่าคือก็ใช้เปิดทำการอยู่ คือตอนวิกตอเรียแต่งงานเขาเจ้าก็มาใช้เปิดวังนี่ล่ะเฮ็ดทำการ Skuptera นี่ไปได้ทุกที่ย่างเข้ามาเลยประตูสองประตูถ้ามาสวีเดนต้องมาถ่ายรูปกับประตูนี่เด้อซั่นน่ะก็ถือว่ามาบ่ถึง <laughs> มาบ่ฮอดเนี่ยประตูตรงนี้ออกมานี่เลยประตูออกมานี่ก็จะเป็นวังปีที่วิกตอเรียแต่งงานก็มาจะแต่งอยู่นี่ละวังนี่คือวังก็มีการซ่อมแซมช่วงนี้คนนักท่องเที่ยวบ่หลายเขาเจ้าก็เลยเปิดซ่อมแซมย่างเลยเข้าไปในนี่เป็นน่ะกามลสตอนแต่ว่ามื้อนี้คือสิบ่ย่างเข้าไปบ่มีหยังเพราะว่าตอนนี้อิหยังร้านรวงยังบ่เปิดเพราะว่ามันเพิ่ง8 โมงเขาจะเปิดประมาณ10 โมงคนย่างอยู่แถวนี้ก็คือที่คนที่เฮ็ดงานกับพวก tourist ที่เขาเจ้าตื่นมาเช้าๆ เขาเจ้ามาเที่ยวจังกลุ่มนี่ก็ tourist กลุ่มนี่ อันนี้คือสะพาน น้ำ คลองย่อยๆจังซี่ เนี่ยเข้าไปในนี่จะเป็น Gamla stan มันสิมีแบบร้านขายของ souvenir พวกของฝากอีหยังจังซี่แต่ว่าตอนนี้เขายังบ่เปิด ดอกไม้ เขาเจ้าปลูกประดับ ทางถนนตรงนี้ก็รถก็ยังผ่านถ่ายให้เบิ่งตรงนี้หน่อยนึงเห็นบ่ป้าย Welcome to Kungliga Slottet ภาษาอังกฤษ Welcome to the Royal Palace Kunglig เห็นบ่ นี่ก็คือ นี่ล่ะ เป็นวังของกษัตริย์ แต่บ่แน่ใจว่าเพิ่นพักอยู่นี่บ่เท่านั้นแหละบ่ เพิ่นมีหลายหม้องเพิ่นมีบ้านนั่นหลายหม้องไอ้นี่ก็คือทำเนียบ รัฐบาล เขาว่าเป็นที่ทำงานของรัฐมนตรี แต่เขาเขียนไว้ Upp för Sveriges riksdag บ่แน่ใจ บางเทื่อบ่แน่ใจหอยข้อมูลก็น่าเบื่อเนาะแต่ก็ขอเบิ่งรูปภาพก็พอว่ามันงามตรงช่วงที่อยู่นี่เข้ามาในสตอกโฮล์มนี่แค่บริเวณนี่มันก็สวย บ้านเมือง เขาเจ้าเป็นบ้านเก่าๆที่ว่ายังอยู่ในแบบอนุรักษ์แบบเก่าไว้อยู่ หลังคาเขียวๆตรงนั้นคือ Grand Hotel โรงแรมหรู แต่ตรงนี้เคยเห็น คนเขาลงไปตกปลามันบ่เลิกปานใดนะ ที่นกจับอยู่หั่น คือสะดุ้งบ้านเฮาว่าเป็นตาม่วนเนาะ เอ๊ อยู่หม้องนี้คือตกปลาได้ มันบ่ลึกปานใดเคยเห็นเขาลงไปแค่อีตรง หรือแอวนี่แหละ เนี่ยมาย่างเลาะเบิ่งแถวนี่ก็ คุ้มแล้วมันสวย ตรงนั้นมันเป็นที่ สวนไอ้ดอกซากุระที่ยามมันออกน่ะงามบ่พลาดทุกปีแต่ว่าปีนี้พลาด ช่วงเมษา โควิดกำลังระบาดบ่กล้ามา ดอกซากุระสองแถว สวยแล้วก็เป็นที่จัดงานงานไทยเอ่ยงานอีหยังเอ่ยเขาเจ้าก็จะมาจัดอยู่หั่น ถ้าบ้านเมืองปกติ ช่วงเช้าๆนี่เห็นคนปั่นจักรยานเอ่ยคนย่างคือคนเขาเจ้าทำงานช่วงนี้คือคนทำงานเท่านั้นที่ออกมาย่างอยู่แถวนี้นอกนั้นอาจจะมีอยู่ tourist เขาเจ้าออกมาย่างเบิงย่างเที่ยว มีเรืออยู่ตรงนั้นนำ แต่ว่ามันคือที่คนเบาบางดีอย่างหนึ่งที่ได้มาตอนนี้หั่นคือคนมันเบาบาง เพราะโควิด ถ้าเกิดปกตินี่คนสิตัดเต็มไปเบิดเลยแถวนี้หั่น หลายอย่างแบบโอ้คัน บ่ปลอดภัยเลย แต่ว่ายามกลางเว็นบ่แน่อาจสิหลายก็บ่ฮู้เด้อตอนนี้มันเช้าอยู่8 โมงเช้านี่ ยัง คนบ่หลาย ประมาณร้านรวงเขาสิเปิดประมาณ10 โมง คนสิมาซื้อของหรือคนมาเที่ยวเบิ่งของจั่งซี้ก็สิประมาณนั้น คือตอนนี้เฮามาอยู่ท่าเรือตรงนี้หั่น ตรงนี้หั่น มานั่งอยู่หม้องนี้ก็งามขนาดเลย วิวก็สวย ตึกรามบ้านช่อง ฝั่งตรงข้ามพุ่นเป็นเห็นป้าย น้อยๆอยู่หลังคานั่นหั่น คือมันหมุนๆอยู่หั่นคือ ห้างเอ็มโคห้างหรูที่มีเสื้อผ้าแบบกระเป๋าอีหยังที่หรูหรา แพงๆราคาแพงๆจั่งซี้น่ะนะก็มีดอกว่าไอ้อิหยังย่อมเยาพอซื้อได้ แต่ว่ามื้อนี้เราบ่ได้มาซื้อของ ช่วงนี้เราก็ต้องประหยัดตามยุค คือเรา ตกงานว่างงานอยู่เราต้องประหยัด ก็จะมีเรือเห็นบ่เรือแต่ละคัน สอนอันโรมัน นี่คือวัง อันอยู่นี่อยู่หน้าวัง วังติด กับท่าน้ำเลย ตรงนั้นก็จะเป็นสิ่งปลูกสร้าง ทางพุ่น ก็สิเป็นกามลสตอน ในสลุนเซน เรือก็จะจอดอยู่แถวนี้ เรือนี่บ่แน่ใจไอ้เรือสองลำนี่เคยมากิน โอ้ลำพุ่นเคินริก เชอเคินบริก มากินกุ้งกับพวกคุณนายทั้งหลายตอนนั้นเด้นี่ ตามเขาเจ้ามา แต่บ่แน่ใจว่าคันนี้วินแฮมนี่ ก็สิเป็นอันนั้นคล้ายๆเป็นร้านอาหารจั่งซี้นะมากินกุ้งกินอาหารอยู่ริมทะเลเบิง ทะเลเบิง เรือเบิงคนจั่งซี้เห็นบ่เรือมีเรือลำน้อยๆจั่งซี้หามไปสาร หลายหม้อง อันนี้ไปหยังสิ ซิงเซียน ซิงเซียนนี่ มีไปแต่ละหม่องคือสามารถโดยสารไปได้ ราคาก็โอเค โอเคอยู่ เป็นเงินบ้านเฮา เงินพันก็ประมาณพันกว่าจั่งซี้ละมั้ง แล้วเรือนั่นก็จะไปตามเกาะ เรือที่ใหญ่ขึ้นมานี่จะไปตามเกาะ เกาะต่างๆ คือจั่งเฮาไปเที่ยวก่อนที่น่ะ วักโฮม เรือคันที่สองน่ะไปวักโฮม คันแรกไปหยัง วินแบร์ อันนั้นไปดอลาเออ ซัก ซาซาเลน คือเรือคันละคัน ตรงนั้นน่ะมืดไปหน่อย แต่ว่าก็เป็นพิพิธภัณฑ์อันหนึ่ง เคยเข้าไปเบิ่งอยู่ เป็นพิพิธภัณฑ์เก็บสะสมรูปอิหยังที่งามๆ นี่แหละ อ๋อ เฮาย้อนแสงอยู่ทางนี้จะแบบมืดๆ ไปหน่อยนึง ตรงนี้เป็นวัง ตรงนั้นเป็นที่ทำงานของรัฐมนตรี ทางนั้นก็เป็นคล้ายๆ เป็นโรงละครนะ อยู่ตรงนั้นนะ ถ้าจำบ่ผิด เป็นเธียเตอร์จั่งซี้เนี่ย แล้วก็เลยไปทางพุ้นก็เป็น ตรงนี้ เข้าไปตรงนี้คืออยู่ข้างหลังไอ้วังนี่เป็นกามลาสตอนเมืองเก่า ที่แบบไปย่างเบิ่งของอิหยังจั่งซี้ เลยไปไกลๆ พุ้น เดี๋ยวเฮาย่างไปเบิ่งหน่อยหนึ่ง เรือร้านอาหาร ข้างบนก็มี ข้างในนี่ก็จะเป็นนั่งกินอาหารแบบเป็นกินพวกกุ้ง พวกอิหยัง เมนูแล้วแต่สิสั่งจั่งซี้ แล้วเรือตัวนี้มันก็จะล่องไปรอบ มันจะไปยามมื้อแลง มันจะรอบอ้อมๆ ไปนำคลองนำนี่ของอันสวีเดน ตอนนี้แดดออกแล้ว หน้าก็บ่ได้แต่ง ข้างหลังเป็นวัง เป็นเรือ แดดออกกำลังออก ตรงนี้คืออีกฝั่งหนึ่งก็ย่างไปได้ มันมีรถรางไปพุ้น เลยไปพุ้น หรือว่าจะย่างไปก็ได้ ตรงนี้เป็นคอน โคนัง เคอนุน กุสตัฟ 3 เป็นรูปปั้นกษัตริย์เก่า รูปบักใหญ่ แต่ย้อนแสงจะมืดแหน่หน่อยหนึ่ง ใหญ่อีหลีหม่องนี้ เที่ยวต่างๆของสวีเดน ทางข้างพุ่นก็จะเป็นแบบบ้านเช่าบ้านอิหยังสะพานตรงนี้มันเข้าไปตรงนี้ ตรงนี้ก็ค่ามันเป็นแหลมยื่นเข้ามามันบ่แม่นเกาะเด้ ตรงแหลมน้อยๆไกลๆพุ่นเป็นอัน ไอ้นั่นอีก เป็นพิพิธภัณฑ์ของ นอร์เวย์ เกี่ยวกับอิหยังของนอร์เวย์น่ะเกี่ยวกับสงครามน่ะทางพุ่นจะมีพวกเรือใบเรือน้อยๆเต็มจอดอยู่ไปเป็นทั้งเรือเป็นร้านอาหาร กับที่เขาเจ้ามาพักแวะ จั่งซี้ตรงนี้รู้แล้วว่าเป็นหยังเห็นบ่มันเป็นพิพิธภัณฑ์วอสาไอ เรือเก่า ที่มันจม ไปเป็นเรือ ของโจรสลัดหรือของอิหยังของวอสานะที่อัน history กะไอเรื่องราวเก่าๆของสมัยก่อนมันจมไปที่เขาเจ้า กู้ขึ้นมาไว้ขึ้นไว้นั่นสามารถเข้าไปเบิ่งได้เบิ่งมื้อหน้าถ้ามีโอกาสสิพาไปเบิ่ง แบบเรือจมไปยักแม่นยักปีร้อยปีจั่งซี้เขาเจ้ากู้ขึ้นมาเนาะแล้วข้างหลังไปพุ่นมันจะเป็นสวนสนุกชื่อ เกรินนาลูน มีของเล่น ทุกอย่างมีอันนั้นเยสสิกาไปนะเล่นแต่รถบัมอย่างเดียวเฮาก็บ่เล่นหยังไปทางแท้ก็เข้าไปในบ้านผีสิง เรือแดงๆเห็นเรือแดงๆขาวๆอันนั้นบ่วิกิ้งไลน์นั่นคือเรือที่ไป ประเทศอัน ไปอันฟินแลนด์ไปเขตติดต่อกับฟินแลนด์ หรือว่าไป เขตน่านน้ำฟินแลนด์เลยตรงนั้นเคยไปหลายเทื่ออยู่ ก็มีไปกินอาหารแล้วก็ไป เต้นแล้วก็ล่องไปเบิ่งวิวจั่งซี้นะตรงนั้นคือ สลุนเซน หม้องเป็นสถานี รถที่แบบว่าจะไปทางใดก็ต้องไปเปลี่ยนรถอยู่หม้องหั้นจั่งซี้นะ คือสิบ่ย่างไปพู้นมันไกลโพดเห็นบ่เรือคันแดงๆขาวๆไกลๆพู้นล่ะเรือใหญ่ๆสูงส่ำกันกับ ตึกจั่งซี้แหละมันใหญ่คัก ไว้ว่างๆผู้ใดมาเที่ยวสวีเดน ช่วงนี้มาบ่ได้ก็เบิ่งที่อันนี้ มาถ่ายให้เบิ่งนี่ละกันเนาะจะได้รู้ ว่าเป็นจั่งใด ตรง ย่างมานั่งเลาะแต่อยู่ในสตอกโฮมนี่ก็คุ้มแล้ว มันมีที่สถานที่สวยๆงามๆร้านค้าเยอะแยะช้อปปิ้งเยอะแยะมาตรงนี้หั่น กะมื้อหนึ่งกะย่างบ่ทั่วแล้วล่ะ มาเบิ่งกัน ไว้ให้โควิดมันหาย ค่อยมาเนาะ Welcome ผู้ใดอยากมากะเก็บเงิน สนักกะรอเฮาถูกลอตเตอรี่ สิเชิญมาผู้ใดอยากมา <laughs> โอเค มื้อนี้ก็สิกลับบ้านแล้วล่ะ แดดกำลังออก มื้อนี้อากาศดีอยู่ 10 กว่าองศาก็ถือว่าโอเค มีแดดออกก็โอเคแล้ว เห็นบอกว่าคนมันบ่เยอะบ่แยะเฮาบ่ได้ไป ใกล้ผู้ใดเลยค่ะเฮาเข้าในรถไฟหรือว่าเฮาเข้าร้านค้าเฮาก็จะ ปิดปากเฮาป้องกันตัวของเฮาเอง ดีที่สุด โควิดน่ะมันก็เป็นตาย้านอยู่แต่ค่ะเฮารู้จักวิธีป้องกัน กินอาหารให้ครบหมู่ บ่ต้องกินหลายออกกำลังกายพักผ่อนให้เพียงพอแค่นี้เฮาก็สามารถต่อสู้กับมันได้สู้ๆ มายืนอยู่ตรงสะพานนี่ ฟังทาง มาถ่ายรูปแถวหนึ่ง บ่มีเบื่อ มุมใดก็สวย เห็นบ่ อันนั้นคนในเมืองเขาเจ้าจะปั่นจักรยานส่วนหลาย ปั่นจักรยานไปเฮ็ดงานกัน บางคนรีบเร่งก็ใส่สกูตเตอร์ อันนั้นก็จะเป็นรถบัส พวกของ การท่องเที่ยว อันนี้ก็คือ รถบัส อยู่ในสตอกโฮล์มนี่ตอนนี้ฟรี สีแดงก็มีแต่อยู่ในนี่ส่วนหลายจะเป็นสีน้ำเงิน ตอนนี้ช่วงนี้รถ บัสฟรี บ่ต้องใส่ บ่ต้องอันนั้นเงินแต่ว่าถ้ารถไฟถึงจะใส่ รถไฟถึงจะใส่ต้องใส่อันการ์ดต้องมีบัตร นี่เรือ ที่นั่ง อยู่ข้างในก็มีทั้งอาหารก็เขาจะพาแบบ ล่องไปตามสถานที่ต่างๆ ถ้ามีเวลาก็ไปณเรือคันน่ะนะ ก็เป็นเรือโบราณ เห็นบ่วิวนะถึงมันสิมืดมัวแน่กะ ยังสวยมาถ่ายรูปตรงนี้บ่มีเบื่อ